วันนี้เขาก็จะหากไปเบ็ดมักนามมักนาำห้าหกหน่วยจะเก็บหมดเลยเนาะ เก็บเอาไปให้มูได้แล้วเก็บเอาไปแกงเอาไปนึ่งกินเนาะอากาศมันเริ่หหมนนหนาวแล้ควคันทออ้อยนกมันจานอันหนาวแล้วเป็นน้ำก้อนนะเป็นแต่เสดายน้อยในยน้อยเมันบล็อกไลายลาย่อย่างน,น,นอาาอ้อยน้อยบล็อกไลยเต็มหมด มือนี้เอาก็จะเก็บไปหมดเลยหน่วยใหญ่มันสองหน่วยโยง,งึงปิดกอนมันเดี๋ยวไปตัดมาตัดเอาเลยเดี๋ยวมีตัดมาตัดเนาะหากมันก็ตายแล้วมันจัดจัดการปิดไปให้มู่โยงงานแด้ก็ปิดไปไปกินแด้หมดนลย เยสตนเดี๋ยวเราจะหาไปเก็บมักเผ็ดกับมักเขือเขือ<ๆ>เก็บต้นไม้ขึ้นทางเหืนนวนี่<ๆ>เก็บต้นไม้กับเก็บเครื่องปูกขึ้นทางเหอน อากาศหนาวฝนเริ่มตกเลยพอจะเก็นมกเผ็ดเนาะปิดค้อนเลย ไม่เคียวน่อยแดงเขาจะเก็บหมดเลยเนาะมือน้วยแดงเขาก็เก็บสองสุด3าสุดแล้ววันนี้สุดนี่จะเป็นสุดสุดท้ายปิดค่อนเลยมึงมันจะเป็นแมงด้เขาจะไปล้างน้ำออกไส้ยนันขึ้นถึงซองแข็ง เก็บไปเรื่อยๆเนาะมักเพชรเขาก็เก็บได้ซ้ำนี่นุ่ยดิบนุ่ยสุกนุ่ยน้อยเขาเก็บเพื่อเป็นเพื่อสุดท้ายเลยวันนี้วันนี้เขาก็จะเก็บมักเซนเก็บมัก,กมเขือ่อเก,ก็บเอาหมดเลยเนาะอันนี้มักเพร็รเขาไปล้างเซฟิเซอร์ไว้ นี่เขาก็น้ำกันติดคิดมะเขือเคลือเลยเนาะเก็บหมดเลยไม่ห้อมไม่ให้ดิบไม่สุขกล้ัดน้าวนะ นว่ามีเวลาเก็บดอกผักนอกจะเก็บมักน้ำตะซ่านน้อยไปให้มู่ยุองงานก็มักเครือก็มักเผ็ดเนาะมื่อนี้เนาะมื่อหน้าจะลงมาเก็บผักนอกเต็มนาทีมาเลยอันนี้ก็ได้พักนอกนี่ก็ได้เมือมักน้ำน้อย <laughs> ยังปูใหญ่ทิตายก่อนละอากาศหนาว ยอดนี่ห้างก็เป็ีนมากน้อยมักน้ำเขื่อนควบใตา้หมดแล้วบึงมากกำมพาวเขื่อใาตา้มากกันแหวยกเข้าไปให้เงินเดี๋ยวพอจักอดการเก็บกัน เก็บมันเลยอากาศหนาวนะมึงพักมันเข่าหองอากาศหนาวใบมันก็เริ่มซีดเริ่มแดงตัวแม่เ์เฮนบมนม,นมีเวลาไปเก็บไปเป็นหักยาแต่ละปีเฮนเก็บออกไปเป็นหักยา เอาไปเป็นนั้นเมียงก็เป็นสานพวกเมียงกินนะเนี่ยนิ่มบุญย์ยีเหื้อนี่ย มือน,น,น,นี้ก็จะมีเสียงแบบสว่านฟุดเด้อเนาะเพราะว่านั่นมีสร้างสองคนก็จะมาแปลงโซล่านอกบ้านแปลงมอโมออก,กับส,ส่วนของสาวลาวนี่แหละ สร้างขาเจ้าส่งคนมาแปงสาวลาวก็มาเก็บพักเฝ้าขาเจ้าวันนี้ห่อเก็บได้สำนี้างน้ำสองนอยนกพิกรารหนึ่งวกกละนั่งเ,เจ้าก็มาแปงแต่เศรา้าคุณมากุดกระลิงแต่เศร้าคุณแป้นหม่งเครื่องบวกขาเจ้ามาแต่ฮานกาซิเลวแล้วแหละโอเคอันอันนี้ก็เครื่องปูของสวาวลาวเก็บแต่สวาวลาวก็เก็บบ้านได้หมดเถอ ว่าสาวลา,าวฟาไปการโอเคคลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่นี้เนาะฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้สาวลาวเด้อเพื่อให้สาวลาวมีกําลังใจเหตุคลิปต่อไปถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนตนตักเตือนได้เนาะสาวสาวลาวก็ยินดีแก้ไขโอเคพบกันใหมให่ในคลิปหน้าบาย